สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนล่าสุดกันหน่อยดีกว่า เข้าสู่เกมที่ สอง ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เริ่มกันที่เดปอร์ติโวอาลาเบสเปิดบ้านแพ้กับมายอร์กาไป ศูนย์หนึ่ง เกมนี้ทีมเยือนก็ได้ประตูชัยจากเฟอร์นิโน่นะฮะ โดยที่เจ้าบ้านเนี่ยโดนใบเหลืองแดงไล่ออกไปคนหนึ่งฮะ นั่นคือลูเบนดัวเต้นั่นเอง ไปที่เอสปันยอนก็เสมอกับเบียริวไป ศูนย์ศูนย์ กานาดาเสมอกับบาเลนเซีย หนึ่งหนึ่ง เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากหลุยส์ซัวเรส ก่อนที่ทีมเยือนจะมาตีเสมอได้จากจุดโทษของคาร์ลอสโซเลอร์ ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยแอตเลติกบิลเบาเสมอกับบาร์เซโลนาไป หนึ่งหนึ่ง เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากอิลิโกมาติเนสครับ แต่ว่าทีมเยือนมาตีเสมอได้จากเมมฟิสเดปาย แล้วก็ในช่วงท้ายเกมอิลิกาเซียของบาร์เซโลนาโดนใบแดงไล่ออกไปด้วยนะฮะ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงก็เป็นบาร์เซโลนาครับเก็บเพิ่มเป็น สี่ คะแนน เช่นเดียวกับอันดับ สองสาม อย่างมายอร์กาแล้วก็บาเลนเซียครับมี สี่ คะแนนเช่นกัน ส่วนอันดับ สี่ ห้า หก เรอัลมาดริดเซบีย่าแอตมาดริดแชมป์เก่าครับมีทีมละ สาม คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางครับทีมที่ยังไม่มีแต้มเลยฮะตั้งแต่อันดับ สิบหก จนถึงอันดับสุดท้ายฮะเซลตาบิโกเกดาเฟ่โซเซดัด ราโยบาเยกาโนและก็เดปอร์ติโวอาลาเบส ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้มี ห้า คน มาร์ตินเบรดเวต อิลิกลาเมล่า อังเคลคอเรีย คาริมเบนเซม่า แล้วก็คาร์โลสโซเลอร์ ยิงกันไปคนละ สอง ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมลาลิก้าในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาก็จะมีตอน สี่ทุ่มครับ โซซิดาดเปิดบ้านเจอกับราโยบาเยกาโน เที่ยงคืนครึ่ง แอตมาดริดเปิดบ้านเจอกับเอลเช่ แล้วก็ตอนตีสาม เลบันเต้เปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริด และก็อีกสองคู่ก็จะเตะคืนวันจันทร์ ตอนตีหนึ่งเกตาเฟ่เปิดบ้านเจอเซบีย่าและตีสามโอซาซูน่าพบเซลตาบิโก